วันนี้มากินตลาดปลานะคะ ตลาดปลาโอตารุ หอยอัดแท่งค่ะ หอยแห้ง นี่เราจะกินอะไรกันดีคะ
เอาแล้วยังกินไปร้านอื่นก็ได้ไม่มีร้านนี้ มีแต่เป็นคำๆเนาะอยากกินแค่นั้น
เลือกเมนูกัน พี่อันนี้มัน1,800กับ3,400มันคือยังไง
อันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็อันนี้เต็มถ้วย
เต็มถ้วยเอาครึ่งถ้วยพอ อันนี้ก็พอตัวเองกินนิดเดียว นี่หาน้อยๆอยู่ทำไมไม่มีเลยวะ นี่แหละเยอะๆอ่ะ ซูชิกินไปแล้ว
กุ้งหวานกุ้งเบอร์แปนนี้กุ้งหวาน
เอาอันนี้ อันนี้แบบแซลมอน
ซัมเมอร์เบียร์
Bottle beer or just beer?
Glass กิลสกาล
Okay.
เอาอันนี้ อันนี้
And this half?
Half
Okay. This cancel?
Cancel.
Okay.
อันนี้
This half. Okay.
ข้าวเช้ามาแล้วแต่ว่าเราก็พาเดินตลาดปลา เอาหมูก่อนแล้วกัน
อร่อยอยู่
แบบโต๊ะคำแรกก็ชอบ
อยู่กับเพื่อนเว้ย
ไปไหนมาคะ ไปไหนมา
เดินมาจากโรงแรมเลย
ไปหาของกินก่อน
ไปสัมภาษณ์
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์
ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรนะ ไอติม หาไอติมก่อน ไม่ใช่ไอติมอะอยู่ตรงไหน
โอตาลุไง
ตรงไหนเราโอตาลุ โหมึงพูด โอ้ฟังไม่ออกเลย นี่ดูดิ กินข้าวแล้วแบบ
ตลาดปลานิโจนะครับ
โคตรจะอ้วกกับอูเมะอะแบบ กินไม่ได้อะข้าวไม่ถึงอะ มองไม่เห็นอะไรเลย
บอกว่าแดดญี่ปุ่นดีถ่ายรูปสวยไงแดดญี่ปุ่น จริงป่ะ ขนมปัง อะไรขนมปังหรือเตา
รสชาติยังไง
อร่อยนะมะนาว
แต่ว่ามันจะเอื้อมหรือเปล่า รอ กินทริปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
ยิ้มหน่อย
มันย้อนแสงไหม
ย้อน
เพื่อ
ไปยัง อะไรติมนี่ไง ตบ ถ่ายยังในมุมถ่ายรูปยัง
หมดเวลาก่อนจะได้มุมอะ
เดินไปเดินไปกลับก็หมด
โหยถ้าย้อนแสง
ต้องแสง
ที่ไหนเนี่ย พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
กล่องดนตรี เอาใส่กระบอก
เนี่ยว่าเนี่ยมันคือ50,000พี่10,000ก็2,000เนาะ2,000 บาทเหรอ
ที่หายอันเล็กๆทีเดียว
โอ้ยแล้วไอ้นี่ระวังมันด้วย
รู้ถึง ชั้นสองก็มี เดินไปเลยรอด
ได้อันไหนมั่งล่ะสักอันนึงเนี่ย
เป็นกล่องโบราณแล้วเปิดขึ้นมาแล้ว มีผู้หญิง มาฟ้อนรำอ่ะ
แบบนี้คลาสสิกมากเลยอ่ะ 2,200เอง
เท่าไหร่400
เออ เจอในอันเป็นหมื่น เอาไหนเดียว3,500
แต่ละเสียงไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะมีเพลงของมันเนี่ย มันแล้วแต่เพลง
อันนี้สวยอยู่ เอาไหมสรุปได้เอารีบออก
เดี๋ยวให้ดูหนึ่งก่อน อันนี้ฟังแต่เสียงไงถ้ามันมีหุ่นมาเต้นด้วยโอเคเลย
นี่ชอบแบบเนี้ยว่า 4,000เอาเลย428
เดินดูก่อน เดินให้ดูให้หมดก่อนเอาให้มาเอา
อันนี้มันสวยแล้วเนี่ยแต่อันนี้ยัง4,000เลยอ้วน
โอ้
อันนั้นสวยกว่าอีก
ไม่ต้องห่วงมัน handmade หมดแล้ว ลองขันดูลองขันดู
3,300 อันนั้นสวยกว่า
เออก็ปล่อยให้วางแล้วก็เดินไป เออเนี่ยแหละ
2,500
ฟังเสียง
500ไม่สวยอ่ะอันนี้ที่แบบมองที่ไหนก็มีอันนั้นอ่ะมองไม่ค่อยเห็น แล้วชิบหาย
โอ้ อันนี้แบบเซตใหญ่เลย สวยป่ะ แสน เท่าไหร่
บาทอะไม่รู้
ไหนดู เอาฟังเสียงดู
4,000เอาแล้วอันนี้ จะเอาอันนั้นหรือเอาอันนี้
มาดูสีนี้ สีแดงนี่สวย
สวยมินิมอล
เขาไม่ให้หมุนไม่ให้หมุนเล่นละ
ฟังมันไม่ต้องฟังหรอกอ้วนมันก็เหมือนคล้ายๆกันไม่มันคล้ายๆกันจะเอาไหนแค่นั้นแหละปะอันนั้น4,000
มันเพลงเดียวกัน อันนี้น่าจะสอง สาม
3,300
สามเอานั้นดีกว่า
อันนั้นเท่าไหร่นะสี่
สี่ อันนี้สวยกว่าวะ
ใช่
สวยกว่าเยอะเลย เพลงอยู่นะมะนาวเนี่ย
ก็เราไม่รู้จักหรอก
อยากได้แคนนอนวะ มันเขียนได้ไหมข้างล่าง
เอาเนี่ย
เดี๋ยว
กำลังจ่ายตังมาฟังเสียง
เพลงอะไรเอ่ย
สวยอันนี้สวยสุด
ไม่ถึง5,500
4,000 428 800 800 800 840
อืม
880 900 900 บาท ซื้อกล่องดนตรีที่แพงที่สุดในชีวิตละ
เคยซื้ออันแรกอะ
เฮ้ยพาสปอร์ตพาสปอร์ตพาสปอร์ต
ไม่ต้องใช้ถ้าไม่ถึง5,500 No ไม่ได้หอ
ไม่ถ่ายหรอกมั้งไปเถอะถ่ายตั้งหลายรูปแล้ว เดี๋ยวไปซื้อไอติม
ชูตาชิเหรอ
เอาแค่ถ่ายรูปแค่นี้พอ 1 2 3ฉัน
เอออันนั่นแหละเออ420
นี่
โอน
ไม่รับ
no
โอ้ยรับเงินสดอีก อดกินเลยอ่ะ
ไม่ QR ตัวเองมีไหมเนี่ย WeChat Alipay ที่เคยใช้ที่จีนอะ TrueMoney
ไม่เป็นเงินไทยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเขาแปลงให้เอง
ยังไงนี่เหรอ
สแกนจ่ายตัวเองสแกนจ่ายเลย นั่นไงแปลงเป็นเงิน Japan แล้ว เอาสิ
92.46มันแปลเป็นเงินบาทให้แล้ว
เปล่าที่นี่150เยน130ลงมาที่นี่คืออะไรมันก็ไม่รู้
Thank you เออมันจะได้ไม่ละลาย มาว่า เปิดฝาหน่อย
กินสองรอบไปแล้ว
กินแบบกินสามรอบรอบที่สามเลยพอเช้าโรงแรมกินปลาไหลปลาอะไรนะ
เดี๋ยวไปกิน
ไม่ได้กินอีก
มัน
โอ้ยไม่เห็นมีน้ำจิ้มจ้ำอะไรเลยเนี่ย
มี
อุ้ยมีกุ้งด้วยคือมันไม่หิวไงแล้วมันก็เลยแบบว่าไม่อร่อยไง
ค่อยๆ ได้
กินยังไงก็ไม่หมดเนี่ยอิ่ม
กินอีก
เจอกั้งให้เคี้ยวเคี้ยวนะคะอย่าคายออก เจอกั้งให้เคี้ยวเคี้ยวนะคะอย่าคายออก
แอดูเนี่ย
พูดแกล้งพูดแกล้ง มันอิ่มตั้งแต่ข้าวเช้าแล้ว
อันนี้อร่อย จบแล้ว
จบ ขอให้เสร็จเลยนะ ทำยังไง Snow World เธอดู Snow World ฉันสิเธอ Snow World ฉัน ไปทำเขาทำเสร็จแล้วเราไปขอเขาถ่ายดีกว่า ไหน ก็เปลี่ยนอันนู้นดีกว่ามันปั้นไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ไปเลยว่ากูปั้นเอง ขั้นตอนสุดท้าย พอแล้ว
เสร็จแล้ว
ไอ้เนินพระพุทธเจ้าอ่ะโอ้ยกูยังไม่อยากกลับเลยเวลาหมด
ใครเป็นฟันกินก่อน
<laughs>
ไม่ไปอ่ะหนักใคร ลากข้างหลังไม่ไปอ่ะ ไม่ใช่ ออกแรงเยอะกว่าใครอ่ะ ไม่ใช่
เอาเจ็บไหมอ่ะ โหแข็งปอก ปูใครบอกปู นี่พี่เจ้าของร้านนะครับ
ชามโลเลยกูเอาอีกแล้ว
กูกินให้หมดให้เขาอีกแล้ว
ชามโลอีกแล้ว
โอ้เขาทำมาแล้วทำมาแล้วกินให้หมดก็เรียก
ยังไม่ได้กิน
สั่งเดี๋ยวเขาต้องบอกหมายเลขอ่ะ
หมดเนี้ยเราไม่มีโต๊ะว่าง ก็ไม่ได้กินช้า
กินแล้วกินไม่หมด
Number 3 เนี่ย นี่ number 6 เหรอ number 6 number 6 940เหรอ number อะไรของใคร
ผมนะไม่ใช่สไปมะนาวสั่ง spicy
มารีวิวค่ะ
เปล่าครับผมเอาเลข4ครับ
นี่เขามีตะเกียบเขามีตะเกียบ
Spicy number 4 Thank you.
ถ่ายรูปก่อนว่าของเอมันจืดมากเลยดู
ใช่
เออใช่วันนี้
กินราเมงอ่ะ อย่าซดน้ำนะ
ยังไม่ถ่ายเสร็จนี่ถ่ายเสร็จแล้ว
Very good Yummy
ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น
Yummy
ภาษาญี่ปุ่น
Yummy speak in เกาหลีว่าไง
เดี๋ยวแปล
เออใช่เกาหลีอย่างเดียวเลยเว้ย
ไม่อร่อย
เฉยๆไม่ค่อยชอบกินญี่ปุ่น
ซุปกระดูกหมูอร่อยเลย
อ่ะชิมอ้วนไม่อร่อยอ่ะชอบชิมเลย
นั่นไง
ไม่ก็ไม่ค่อยชอบ ชอบกินพวกข้างหน้าอย่างเงี้ยซูชิอย่างเงี้ยหนูชอบ
มันไหมเนอะ
ใช่ไหมพี่ชอบไหมชอบไอ้อย่างเงี้ยหนูไม่ค่อยชอบนะที่เขาสั่งอะไรอ่ะข้าวใครสั่งข้าวอันนั้นฮึ แถมเหรอ ฟรี ฟรี ไม่รู้อ่ะ งงไปหมด ขนาดมี7 คนนะเนี่ย
เกี๊ยวซ่า
อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้
แข็งไหมร้านแรกวันนั้นแข็ง
เฮ้ยว่าหน่อไม้อร่อยอ่ะ ตัวเองมีป่ะ
มี
อร่อย เมื่อกี้ซูชิสายพานหน้าโดนแล้วหัวเท่าไหร่เนาะ
น่าจะเป็นคำคำละ
อ๋อ นึกว่าเป็นหัวแบบบุฟเฟ่ต์
พี่ว่าไม่น่าบุฟเฟ่ต์
ว่านับจานซูชิสายพาน
อืม จูขอเพลงอาปาจือให้หน่อยเนี่ยเขาเปลี่ยนเพลงเป็นอาปาจือ
หมู ไม่หมูใช่ไหม
แล้วไปหลบคนอื่นเขาก่อนนะ
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ยังไงก็ไม่ได้
ถ่ายข้างหลัง เอาถ่ายกับตัวเขียวไหมถ่ายไหม
ภาพยนตร์ใช่ป่ะ
อ่ะอ้วนเอา
เช็ดกล้องนิดนึงพี่ตา
ไปไป